สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อกันเลย ข้อที่แปด ใครยังไม่ดูข้อบนๆก็ เอ่อ ไปดูข้อแรกๆ ข้อบนๆกันด้วยนะคะ เด็กๆ ตอนนี้เราถึงข้อแปดกันแล้ว ข้อแปดเขาบอกว่าให้แก้สมการนะเนอะ หาค่า x ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อแปดก็ไม่มีอะไร เราก็มาแก้สมการอันนี้กัน อ่า ทีนี้แก้สมการไงดี ครูมิ้นเห็นตัวที่ยืนอยู่หน้าวงเล็บแบบนี้ ครูมิ้นชอบที่จะคูณกระจาย คูณกระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ พอเราคูณกระจายเข้าไปแล้ว วงเล็บก็จะแตก วงเล็บก็จะหายออกไปเนอะ วงเล็บแตก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอกโจทย์เลย x ลบแปดส่วนสามบวก สาม x บวกสี่ เท่ากับ อันนี้ครูมิ้นขอคูณกระจายเลยนะ สามคูณ สอง x ได้ หก x สามคูณบวกสี่ สามคูณสี่ได้บวกสิบสอง ถูกไหม เสร็จปุ๊บ ครูมิ้นก็จะย้ายไอ้ตัวนี้นะ บวก สาม x กับบวกสี่ ย้ายไปขวาขวามือนะ ตรงนี้ก็จะเหลือ x ลบแปดส่วนสาม เท่ากับ หก x บวกสิบสอง ลบ สาม x ลบสี่ ถูกไหม จากบวก สาม x บวกสี่ กลายเป็นลบ สาม x ลบสี่ ทีนี้ หก x ดูนะ เด็กๆ ดูนะ หก x ลบ สาม x ได้ ได้ สาม x อืม ได้ สาม x ต่อมา สิบสอง ลบสี่ ได้ แปด ถูกไหม ได้ แปด บวกแปด ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น x ลบแปด ส่วนสาม เหมือนเดิม ครูมิ้นขอเถิบลงมาข้างล่างนะ จากนั้นอันนี้ x ลบแปด ไว้เหมือนเดิม ครูมิ้นย้าย ครูมิ้นย้ายไอตัวหารสามขึ้นไปคูณนะ คูณ ย้ายขึ้นไปคูณ ตรงนี้ สาม x บวกแปด เขาอยู่เหมือนเดิม สาม หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ กลายเป็น สาม คูณด้วย สาม x บวกแปด สาม จากหารอยู่ตรงนี้นะ ย้าย ย้ายฝั่งมาทางขวา จากหารก็เปลี่ยนเป็นคูณ กลายเป็น สาม คูณด้วย สาม x บวกแปด คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ จะได้เท่ากับ เก้า x บวกยี่สิบสี่ ฝั่งนี้เหมือนเดิมคือ x ลบแปด เสร็จปุ๊บ ครูมินจะย้ายอย่างนี้นะ อันนี้มันคือบวก x ใช่ไหม เดี๋ยวย้ายไปขวา ขวามือกลายเป็นลบ x อ่ะ ตรงนี้เหลือลบแปด ตรงนี้ เก้า x บวกยี่สิบสี่ ใส่เหมือนเดิม อันนี้บวก x อยู่ก็ย้ายมาเป็นลบ x เก้า x ลบ x ได้ แปด x อันนี้บวกยี่สิบสี่ ใส่เหมือนเดิม อันนี้ลบแปด ใส่เหมือนเดิม จากนั้นครูมินย้ายบวกยี่สิบสี่ ไปฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้ แปด x ดึงลงมาตรงนี้นะ บวกยี่สิบสี่ย้ายไปซ้ายมือกลายเป็นลบแปดบวกยี่สิบสี่อืมต้องกลายเป็นลบยี่สิบสี่ถูกไหมเพราะจากบวกกลายเป็นลบ ลบยี่สิบสี่ อันนี้แปด x ดึงลงมาลบแปดลบยี่สิบสี่ได้ ลบสามสิบสองถูกไหมลบเจอลบยิ่งลบเข้าไปใหญ่ลบแปดลบอีกยี่สิบสี่ก็กลายเป็นลบสามสิบสองไปเลย เสร็จปุ๊บ x เดียวเท่ากับลบสามสองหารแปดอันนี้แปดกับ x คูณกันอยู่ย้ายคูณอยู่ย้ายลงมาหารย้ายแปดลงมาหาร แปดหนึ่งแปดแปดสี่สามสอง กลายเป็น x เดียวเท่ากับติดลบสี่จบไหม x เดียวเท่ากับติดลบสี่ ข้อนี้ตอบ ข้อสองค่ะได้ลบสี่ ยากไหมเด็กๆไม่ยากเนอะ แคปไว้นะแคปไว้นะใครจดไม่ทันแคปไว้ก็ได้หรือว่ากดหยุดวิดีโอก็ได้ลองคิดดูก่อนแล้วลองคิดมาดูว่าตรงกับครูมิ้นไหมถ้าไม่ตรงก็มาดูว่ามันผิดตรงขั้นตอนไหนนะ สู้ๆค่ะไม่ยากสู้ๆนะคะครูมิ้นเป็นกำลังใจให้ อ่าข้อแปดนี้จบเนอะตอบลบสี่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้อเก้ากันข้อต่อไปเลย ในคลิปถัดไปนะข้อเก้าแล้วพบกันค่ะ